สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านนะครับ EP นี้นะครับเป็น EP ที่ 429 นะครับผมพบกับผมเช่นเคยนะครับ ที่ช่องทอนพระเครื่องนะครับวันนี้นะครับพี่ๆนะผมก็ไปได้พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ เป็นพิมพ์นิยม A นะครับ ต้องบอกว่าองค์นี้สวยคมชัดลึกมากนะพี่นะ ห้ามพลาดเลยนะครับ พี่ห้ามพลาดเลยนะ ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับ ดูแล้วชื่นชอบ ดูแล้วชื่นชอบดูแล้วถูกใจนะครับ พระที่ผมนำมาให้ชมในวันนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 099 634 1275 นะครับ 099 634 1275 ส่วน ID Line นะครับ แอดไลน์ได้ที่ ttn 987 ttn 987 นะครับพี่ๆนะ มาชมกันเลยนะครับ นี่นะครับองค์นี้นะพี่ๆนะต้องบอกว่าเป็นพระที่สวยคมชัดลึกจริงๆนะครับอ๋ออย่าลืมนะครับอย่าลืมนะครับพี่ๆนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับและอย่าลืมนะครับกดกระดิ่งกดติดตามนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องทอนพระเครื่องนะครับผมองค์นี้นะครับรายละเอียดนะครับพี่ๆนะเห็นไหมครับดูพิมพ์ทรงนะครับหล่อล่ำสวยงามเลยนะพี่นะเส้นสายนะครับตาปากจมูกนะครับใบหูเห็นไหม ใบหูนี่ ติดชัดเจนนะครับเป็นพระสังกัจจายเลยนะครับเห็นไหมสองข้าง ตานะครับเห็นไหมล่องลึกเลยนะครับเม็ดตานะครับนูนเด่นชัด จมูกปากเห็นไหมปากยิ้มสวย ยิ้มสวยสง่างามเลยพี่เห็นไหมโหยิ้มแบบนี้ยิ้มเมตตาเลยนะพี่นะ วันนะนะครับวันนะเหลืองอมเขียวนะครับพี่ๆนะนี่ วันนะแบบนี้เลยนะพี่ๆจ๋า องค์นี้นะครับพี่นะองค์นี้เอาไป 7,500 บาทนะครับ 7,500 บาท เส้นสายดูดิครับพี่ๆโอ้โหเส้นสายคมชัดลึกจริงๆองค์นี้นะ ต้องบอกว่าเป็นพระที่คมชัดลึกจริงๆนะครับราคานี้ราคาแบ่งปันนะพี่นะราคาแบ่งปันอยู่แล้วนะครับผมมีราคาแบ่งปันอยู่แล้วนะครับเนี่ยครับเห็นไหม ดูเส้นนี่ครับในเส้นเลี้ยวจีวรเห็นไหมครับคมชัดลึกนะครับอันนี้เป็นพิมพ์ A นะครับพี่นะพิมพ์ A เห็นไหมมีตาพระอินทร์เห็นไหม มีเม็ดตาพระอินทร์ตรงนี้ก็จะถูกการตกแต่งนะครับตกแต่งจาก เดิมๆแต่โบราณเลยนะครับพี่ๆนะ พลิกดูด้านหลังนะครับพี่พลิกดูด้านหลังเห็นไหมวันนะเหลืองอมเขียวตามซอกนะครับมีคราบตะกันสีดำเห็นไหม คราบตะกันสีดำนะครับตามจุดต่างๆนะครับเนี่ยจะมีคราบแบบคล้ายๆสาแดงอมน้ำตาลอมดำนะเห็นไหม นี่พิมพ์ A นะครับพิมพ์ A เขาจะมีเนื้อเกินเนื้อตรงนี้นะครับพี่นะจากสังคติกับริ้วจีวรเขาจะเชื่อมกันเห็นไหม วันนะเหลืองอมเขียวพี่ๆดูดิองค์นี้นะโอ้โห สวยสุดนะผมบอกเลยนะใครพลาดเสียดายมากองค์นี้ใครพลาดบอกเลยน่าเสียดายมากๆพี่ องค์นี้สวยจริงคมจริงนะคมชัดลึกมากพี่ เป็นพระที่ผ่านการใช้มานะครับแต่ไม่ได้ผ่านการใช้มาเยอะนะพี่นะไม่ได้ผ่านการใช้มาเยอะ คือสังเกตได้เลยนะพี่นะเห็นไหมตาเนี่ยร่องตาลึกจมูกปากริ้วจีวรต่างๆยังคมชัดลึกนะครับแสดงว่าพระองค์นี้ผ่านการใช้น้อยมากพี่ผ่านการใช้น้อยมากนะครับเนี่ย เห็นไหมครับดูพิมพ์ทรงเห็นพี่เห็นไหม โอ้โหเนื้อเหลืองอมเขียวชัดเจนนะครับเส้นริ้วจีวรคมชัดลึกทุกเส้นนะพี่นะทุกเส้นจริงๆนะครับนี่เห็นไหมด้านข้าง เดี๋ยวผมซูมกล้องให้ใกล้ๆนะพี่นะเดี๋ยวผมซูมกล้องให้ใกล้ๆดูใต้ฐานครับพี่เห็นไหมใต้ฐานเนี่ยองค์นี้ถูกแต่งเรียบลงไปแต่ก็ยังมีผิวนะพี่นะเนี่ยเห็นไหม ผิวเป็นหลุมเป็นขรุขระเห็นไหม องค์นี้เอา 7,500 บาทพี่ 7,500 บาทไม่แพงนะพี่นะไม่แพง ราคาเนี้ยสามารถจับต้องได้แน่นอนนะครับพี่ๆสามารถจับต้องได้แน่นอนนะครับขึ้นอยู่กับว่าหลวงพ่อนะครับ หลวงพ่อท่านจะเลือกใครเป็นเจ้าของนะพระท่านเลือกเจ้าของจริงๆนะครับพระท่านเลือกเจ้าของจริงๆนะครับต้องบอกเลยนะครับ เห็นไหม เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆผมลืมบอกไปนะครับพิมพ์ A นะครับแยกยังไงนะพี่นะพิมพ์ A นะครับ ตรงนี้นะครับเราดูพิมพ์ทรงละดูพิมพ์ทรงให้เรียบร้อยว่านี่คือพิมพ์นิยมนะครับเป็นเราดูพิมพ์ทรงละเป็นพิมพ์นิยมแล้วเราจะแยกยังไงว่าเป็นพิมพ์ A พิมพ์ B นะครับถ้าเป็นพิมพ์ A นะครับนี่เห็นไหมเขาจะเป็นร่องตรงนี้เลยนะครับ ร่องสุดจีวรเลยนะเส้นจีวรตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นพิมพ์ A นะเส้นจีวรตรงนี้จะเป็นร่องเลยนะครับเห็นไหม แต่ถ้าเป็นพิมพ์ B ล่ะครับถ้าเป็นพิมพ์ B ตรงนี้ก็จะเป็นเนื้อก้อนนะครับจะตันนะครับจะไม่มีร่องแบบนี้นะถ้าพิมพ์ B พิมพ์ A นะครับตรงนี้นะครับจะไม่มีนิ้วนะครับจะไม่มีมือรองนั่งนะครับแต่ถ้าเป็นพิมพ์ B เขาจะเป็นนิ้วมืออีกนิ้วนึงนะครับซ้อนอยู่ข้างล่างนี้นะครับ พิมพ์ A นะครับก็จะมีตาพระอินทร์นะครับจะมีตาพระอินทร์ตรงนี้แต่ถ้าเป็นพิมพ์ B ไม่มีนะครับไม่มีนะพิมพ์ B ไม่มี ถ้าเป็นพิมพ์ B ตรงนี้ก็จะมีนิ้วนะครับ เห็นไหมครับพี่ๆนะแยกกันง่ายๆแล้วด้านหลังนะพี่นะด้านหลัง ด้านหลังพิมพ์ A เขาก็จะมีเนื้อเกินแบบนี้พี่เห็นไหม เชื่อมจากสังคติมาริ้วจีวรเห็นไหม เนี่ยแบบนี้พี่ องค์นี้เอา 7,500 บาทพี่ 7,500 บาทไม่แพงพี่ไม่แพง ราคานี้พี่สามารถจับต้องได้เลยนะครับพี่ๆสามารถจับต้องได้จริงๆขึ้นอยู่กับว่าใครจะมีบุญวาสนาได้ครอบครองนะครับใครจะมีบุญวาสนาได้ครอบครองพระสวยๆคมๆแบบนี้นะพี่จ๋า พี่จ๋าเห็นแล้วดูแล้วนะครับรีบทักมาเลยนะพี่นะรีบทักมาเลยพระสวยๆแบบนี้อยู่ไม่นานนะครับอยู่ไม่นานเห็นไหมองค์เมื่อเช้าเนี่ยมีขี้เบ้านะครับองค์เมื่อเช้านี่ก็มีขี้เบ้าEP ก่อนหน้านี้นะครับมีขี้เบ้าเห็นไหม เจ้าของตัวจริงทักมาซื้อเลยนะครับ เห็นไหมครับนี่ดูริ้วจีวรนี่พี่ เนี่ยเขาบอกให้ดูเส้นริ้วจีวรฝั่งเนี้ยคมๆนะครูบาอาจารย์ที่บอกไว้นะครับ เส้นริ้วจีวรฝั่งเนี้ยให้คมๆจริงๆแล้วก็ต้องให้คมนะครับพี่ให้คมชัดลึกนะ เห็นไหมดูเนื้อดิครับโอ้โหพี่ดูตามซอกดิ ดูตามซอกเขามีคราบตะกันคราบความเก่าเห็นไหมพี่ พี่จ๋า ราคานี้เอา 7,500 บาทพี่องค์นี้เอา 7,500 บาทนะครับองค์นี้นะ ผมเอา 7,500 บาท พี่ๆท่านใดนะครับดูแล้วชื่นชอบนะครับดูแล้วถูกใจนะครับดูแล้วชื่นชอบดูแล้วถูกใจ สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 099-634-1275 นะครับพี่โทรมาพูดคุยกันนะครับโทรมาพูดคุยกันนะครับสอบถามรายละเอียดสอบถามราคานะพี่นะเห็นไหม โอ้โหพี่ดูร่องตาที่พี่เห็นไหม เนี่ยร่องตาตรงเนี้ยลึกเลยเห็นไหม เม็ดตาเป็นเม็ดเลยนะพี่นะเป็นเปลือกตาเป็นสันเลยเห็นไหม ปากเห็นไหมพี่ยิ้มสวยแบบยิ้มเมตตาเลยอ่ะ แบบเนี้ยพี่เห็นไหม โอ้ พระใครพลาดน่าเสียดายองค์นี้นะใครพลาดน่าเสียดายพี่สวยจริงคมจริงนะ สวยจริงคมจริงจริงนะครับนี่ เส้นสายลายทุกอย่างนี่คมชัดลึกทุกร่องเลยนะพี่เห็นไหม แล้วเนื้อหาเห็นไหมพี่ เนื้อหามีหลุมมีหลุมมีเป็นแบบทรายๆแบบเนี้ย แบบเนี้ยเห็นไหมมีหลุมเป็นทรายๆแบบเนี้ย นี่คือสไตล์พระหล่อนะครับเป็นพระหล่อนะ ต้องมีนะครับต้องมีหลุมๆอย่างเงี้ยเห็นไหมหลุมพวกเม็ดกรวดเม็ดทรายเขาหลุดล่อนออกไปนะพี่ พวกหลุมพวกเม็ดกรวดเม็ดทรายเม็ดขี้เบ้าเขาหลุดล่อนออกไปนะครับองค์นี้นะครับถือว่าเป็นองค์ที่สวยงามแบบโอ้โห สภาพนี้นะถ้าเอาสภาพนี้มาแข่งกันนะพี่นะถ้าเอาสภาพนี้มาแข่งกันองค์นี้น่าจะเป็นสวยแชมป์เลยพี่ ถ้าเอาสภาพนี้มาแข่งกันนะองค์นี้ผมว่าเป็นองค์ที่สวยแชมป์เลยพี่เห็นไหม ดูความคมเขาที่ครับดูความคมเขาที่ครับพี่เห็นไหม เดี๋ยวผมไล่เนื้อให้ดูนะ เห็นไหมครับเห็นไหมครับพี่เห็นไหม เห็นไหมเนื้อเหลืองอมเขียวเห็นไหม โอ้โห นี่ครับโลหะเก่าๆเลยนะพี่นะ เนื้อโลหะเก่าๆเลยเห็นไหมพี่เห็นไหม ดูตามซอกดูตามมุมสิครับพี่ๆเห็นไหม องค์นี้นะ เอา 7,500 บาท 7,500 บาทเท่านั้นเองพี่ผมเอา 7,500 บาทนะครับเห็นไหม ดูดิครับพี่ๆโอ้โหเนื้อจัดจ้านมากพี่ ใครพลาดน่าเสียดายมากนะพี่นะใครพลาดน่าเสียดายจริงๆนะครับผม ใครพลาดน่าเสียดายพี่สำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากพี่ๆ FC ไว้เพียงแค่นี้นะครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับ